สวัสดีครับผมจิกิดูไปดูปูนานักเล่นเกมระดับบ๊วยที่ห่วยที่สุดในโลกกลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Super Smash Bros Ultimate นะครับ วันนี้เราจะมา ต่อสู้กันแบบ สนุกสนานกันนะครับ เอาด่านไหนดี เริ่มต้นเราก็จะสู้กันสองตัวก่อนนะครับ เอาตัวไหน เอามาริโอเลยพระเอกนี่แหละ สู้กับ ใครดี ราชาคูป้าเบลเซอร์นะครับมานี่แหละ สนามก็เป็นของ มาริโอด้วยนะครับ มาตี้มาตี้ปล่อยดอกไม้ไฟ อืม เฮ้ย อืม อืม เฮ้ย เฮ้ย มันได้ มันได้เต่ากระดองเต่าน้ำเงิน โอ้ย ปิว เอาดาวมา เคอร์บี้ เอ้ย เป็นไง เฮ้ย กระบอง อืม เข้ามา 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 เข้ามาดิ อืม เฮ้ย เฮ้ย จะล่วง เอ้า ล่วงเอง เฮ้ย กระบองมา โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย อืม เฮ้ย มันได้ ultimate อืม เฮ้ย มันได้ท่า ultimate อยู่ตรงนี้ว่า โอ้ย เอา นั่น เราต้องใช้ตัวช่วย ใช้ของเยอะๆ ขึ้นมาตี้ ขึ้นมาตี้ ขึ้นมาตี้นี่เป็นไง ขึ้นมาซี่ อืม เฮ้ย มันหดอยู่ในกระดอง มันหดอยู่ในกระดอง เฮ้ย อืม ได้กล้วยยิง ได้ปืนไว้ มาริโอยิงปืน ข้างนี้ดิ อืม เฮ้ย เอาเลย นี่เป็นไง ใช้ทานติเมต เป็นไง เฮ้ย อย่าให้มันใช้แอสเซทอฟฟี่ เอ้า ไม่ทันแล้ว โอ้โห เฮ้ย ยังมีโปเกบอลอยู่ เอ้า มันใช้หมดเลย อืม อย่างนั้นก็ยังมีดาว โอ้โห มันจับทุ่ม เฮ้ยล่วงล่วงเองเฮ้ย เฮ้ยมันได้ท่า ultimate เดียว หลบไปทันหลบไปทันหลบก่อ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 น โอเค หมดเวลาพอดีใครจะเป็นฝ่ายชนะมา ดูกันเบลเซอร์ชนะ เราเป็นคนแพ้ โอ้ยไม่น่าเลย มา ดูคู่ต่อไป เราก็จะเพิ่มตัวขึ้นนะครับ เอาฉากไหนดี เอาฉากมาริโออีก เอาฉากนี้ มา ก็เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ รอบนี้เราจะเล่นเป็นหลุยจินะครับ อีกหนึ่งตัวก็จะเป็น เป็นลิงก์แล้วกัน ส่วนราชาเบลเซอร์ ราชาคูป้าก็จะเป็น อืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราเอาเป็นเซตมาริโอทั้งหมดเลย อ่า จะมีหลุย วาริโอและโยชิ มา วันนี้เราจะมาเล่นเซตมาริโอกันนะครับ เราจะเป็นหลุยจิ เก็บเหรียญ อืมหุยมันใช้รถ เฮ้ยวาริโอกัดหัว อืมมาดิ อืม เครื่องดูดเฮ้ย อืม เรามี ตัวช่วยเว้ยเฮ้ยอีกอีกอัน อืมเรามีตัวช่วยเรามีตัวช่วยแอซิโทฟี่ มาดิ มาดิ อืม อืม เฮ้ย ฉากมันขยับ เป็นหลุยจิร่างท้องเฮ้ย กระโดด เฮ้ยล่วง กระโดดเกาะทัน อืม เฮ้ย อันติเมตมา เฮ้ยกระโดดโอเคได้ anti ultimate เอ้า โดนไหมเนี่ยดูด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 อืม เฮ้ย ฉากมันขยับ ต้องขยับตาม ไม่งั้นโดนฉากกินเฮ้ย เฮ้ย อืม โอ้ยอันนี้ของปลอม ตัวเล็กเลย ตัวหดเลย เฮ้ย assist trophy เฮ้ยล่วง เอ้ามันได้ใช้ โยชิ บริโอโดน โดนพวกโยชิลุม เฮ้ยเอ้าเราโดนอีก มาดูกันว่าเฮ้ย อ๋อเท่ากัน มาดิมาดิอืม เราเป็นฝ่ายชนะไป มา เรียบร้อยลุยจี้เป็นฝ่ายชนะ เอาฉากที่เป็นของมาริโอนะครับ เดี๋ยวดูกันฉากไหนดี นี่มาริโอคาร์ด เอาฉากนี้นะครับวันนี้เราจะเล่นเซตมาริโอกัน แล้วเราก็จะเพิ่มตัวละครเข้าไปอีกนะครับ แปดตัวเลย เอาแต่เรื่องมาริโอทั้งนั้น เราจะเล่นเป็นใครดี เดี๋ยวเราเล่นเป็นด็อกเตอร์มาริโอไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนบ้าง เราเล่นเป็น เจ้าหญิงพีชแล้วกัน อันนี้ก็เป็น มาริโอไป ส่วนนี้ก็เป็นหลุยไป เอาแต่เรื่องมาริโอนะครับ ไหนอีกไหนอีก โยชิ บอสเซอร์ก็ยังไม่มาเลย อีกหนึ่งตัวเอาเป็นอะไรดี เอาเป็นมาริโอแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเป็นราชาบอสเซอร์กัน เอาเซตนี้แล้วกันนะ เฮ้ย ไม่ใช่ เราต้องเล่นเป็นราชาบล็อกเซอร์ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าหญิงพีช ดูก่อน เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูอีกนิดนึง ว่ามีอะไรของมาริโออีกหรือเปล่า อ่ะ ประมาณเท่านี้แล้วกัน เราเล่นเป็นราชาคูป้า เซตมาริโอ ใครจะเป็นคนชนะ กับฉากมาริโอคาร์ดอืม ควงไปเลย อืม อาจจะมั่วๆหน่อยนะครับ มองทันไหม เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เราโดนเยอะ โอ้โห เราปิว โอ้โห เยอะ มั่วซั่วไปหมดเลย อืม คลีบ คลีบ เนี่ย อาจไปก่อน เฮ้ย ล่วง เฮ้ย ยังไม่ล่วง ยังไม่ล่วง โอเค โชคดียังมีที่ เฮ้ย มาแล้ว มา อืม ไปซัดคู่ไปเลย เราโดนเอง เอาอีกทีนึง แดนติเมต อืม ซัดคู่ มาริโอกับหลุย อืม เฮ้ย ใครเรียกลาสล็อตมา จะยิงดิสซี่ เฮ้ย เราโดนเหรอ อืม เอาดิ อืม เฮ้ย ใครได้อันติเมตเต็มเลย วอริโอได้ โดนสองตัว เจ้าหญิงพีชกับเรา โอ้ย อีกสามสิบสองวินาที อืม อืม ควงว่ะ เฮ้ย โยชิ ไม่มีใครโดนเลย ถ้าโยชิ เอ้ย บล็อกเซอร์จูเนียร์ได้ท่าอัลติเมท โอ้ย โยชิโดน โอ้ยเจ้าหญิงพีช ใครโดนมั้งเนี่ยเราโดน โดนกันหมดเลยหลับ หลับกันหมด คนที่เป็นชนะโอเค ราชาเบลเซอร์ เราได้ที่หนึ่ง เยี่ยม แล้วแล้วเราก็ได้ที่หนึ่งนะฮะอ่ะ ก็เรียบร้อย สำหรับเซตมาริโอนะครับวันนี้ เรามาเล่นเซตมาริโอกันนะครับ อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง สิบหก Geek Channel ด้วยฮะจะมีคลิปเกมให้ท่านได้ดูเรื่อยๆนะจะวนไปวนมานะครับเกม เกี่ยวกับ Nintendo นะครับ Switch นะครับช่วงนี้ก็จะเน้นเป็นทาง Nintendo Switch นะครับ ก็ล่าสุดเพิ่งลง Story of Season Friend of Mineral Town ไปนะครับสำหรับรีวิวเกมก็ยังจะมีอีกแน่นอนนะครับ และข่าวเกมลดราคาก็ยังมีอยู่อีกแน่นอนนะครับสำหรับคนที่อยากได้เกมราคาถูกข่าวเกมรีวิว เกม ลดราคาต่างๆก็จะมีให้ท่านได้ดูใครอยากได้เกมถูกก็จะมี มาเรื่อยๆนะครับ เราจะเช็คให้เรื่อยๆนะครับ อยากให้เพื่อนๆทุกคนได้เกมราคาถูกไปเล่นกันนะครับอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมใครกดไลค์กด Subscribe แล้วขอให้ร่ำรวยมีเงินทองไหลมาเทมานะครับ เล่นเกมให้สนุกนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขในการเล่นเกมสำหรับวันนี้ผมจิ๊กกะดู๋ไปดูปูนาและนักเล่นเกมอันดับบ๊วยที่ห่วยที่สุดในโลก ต้องขอตัวลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นเกมอะไรนะครับติดตามรับชมนะครับจะมีมาให้ท่านได้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วไปแล้วครับ สวัสดีครับ